ไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวดิ
อะไรของแก
อะไรมันเป็นแค่ตรงนี้
เกมมั่วเดี๋ยวก็เคยดูเหอะ
พรุ่งนี้ไปดูบอลกันเปล่า บุรี ลูกชายพี่ชวน
เตรียมกล้องเลย ไม่ถ่ายด้วยกล้องแม่งมองไม่เห็นวะ
เดี๋ยวมาไปดำ
นี่ยังไง
อ่ะ ไอ้เหี้ยเดินผ่านมึง แม่งเบลอร์ว่ะ คือพูดง่ายๆคือถ่ายมาไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเห็นแต่ควัน เหี้ย แม่ง
จริง
เออ รอชุดใหญ่เนี่ยเมื่อไหร่มันจะจุดมะ พักหนึ่งมอเตอร์ไซค์ไฟไหม้หมดเลยสัตว์
บังอ่ะ
อะไรเนี่ยควันอะไรก็มึงเนี่ย
บังอ่ะ
เออ
จบเลยจบ
กูจะเห็นไหมเนี่ย
จบเป็นรูปหัวใจด้วย
โอ้ย
ร่มบารมีแผ่ไพศาล 4
ลูกใหญ่แน่เลยกู
ดูพลุอย่างสบายใจไม่มีใครบัง ทุกคนมองเห็นหมด
สุดยอด
ยังไม่พอครับยังไม่พอ
ตอนนี้แกเท่นถ่ายวิดีโอ2อันเองไง
สี่กับหัว
เป็นสี่กับหัว
มันจะออกแล้วมันดันกลับหัวไง
หมดไปหลายแสนน่ะ
ประมาณ200นัดเนี่ยนะครับ นับไม่ทันแล้วทีแรกนับได้ ตอน50เนี่ยนับได้นะครับแต่ตอนนี้นับไม่ทัน
สวยงาม
ขอเสียงปรบมือดัง